ศาลจังหวัดระยองได้อนุมัติออกหมายจับ ห้า ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการอุ้มทำร้ายผู้พิพากษาสมทบหญิงและนักธุรกิจชื่อดังจังหวัดระยองนะคะล่าสุดสามารถจับกุมลูกน้องหญิงได้แล้วหนึ่งคนค่ะ นายคมสันไรดีหรือดำพนักงานฝ่ายสินเชื่อบริษัทบุรพาสินทรัพย์นางสาวอุษาโกมารหรือเกมพนักงานหญิงของบริษัทอีกสองคนและนายบอลญาตินายคมสันรวมห้าคนถูกศาลจังหวัดระยองออกหมายจับหลังร่วมกันก่อเหตุปลอมเอกสารฉ้อโกงและอุ้มทำร้ายนางสาวเรนูตันกาญจนานุรักษ์ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยองเจ้าของปั๊มแก๊สกิจการไฟแนนซ์และบริษัทบุรพาสินทรัพย์ โดยถูกคนร้ายตีด้วยของแข็งที่ลำตัวและใบหน้าก่อนโยนร่างทิ้งอ่างเก็บน้ำแต่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ค่ะจนมีชาวบ้านไปพบและช่วยเหลือเมื่อวานนี้เบื้องต้นตำรวจสามารถจับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนแล้วนะคะคือนางสาวอุษาส่วนนายคมสันและพวกที่เหลืออีกสี่คนยังอยู่ระหว่างการติดตามจับกุม ส่วนนางสาวเรนูขณะนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจเข้มงวดเนื่องจากเกรงคนร้ายจะย้อนมาก่อเหตุซ้ำ โดยนางสาวเรนูอาการดีขึ้นแล้วค่ะแล้วก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินโทรศัพท์มาสอบถามว่าทำไมถึงให้ลูกน้องทำธุรกรรมและลงชื่อในการซื้อขายที่ดินมูลค่าสูงถึงสองร้อยล้านบาทแทนทำให้ทราบว่าถูกลูกน้องโกงด้วยการปลอมโฉนดที่ดินนำไปขายจึงเตรียมเข้าแจ้งความแต่ขณะเดินลงจากห้องทำงานเพื่อขึ้นรถด้านหลังอาคารก็ถูกนายคมสันและพวกอุ้มขึ้นรถก่อนรุมทำร้ายแล้วนำไปทิ้งอ่างเก็บน้ำ พันตำรวจเอกชาวสิริบุญสิริโยธินผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองเปิดเผยว่าได้ประสานกับตำรวจภูธรปลวกแดงจัดชุดสืบสวนหาข่าวสามชุดค่ะเพื่อเร่งหาข้อมูลและติดตามผู้ต้องหาทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว